โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Valorant เช่นเดิมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ agent ตัวเดิมนะฮะ Cypher แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการ setup map Breeze ของ Cypher กันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ site A นะครับ จุดแรกให้ทุกคนมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ
Here. That goes there.
แล้วให้เราวาง trap ไป trap มันจะลากยาวมาถึงตรงนี้นะ และจุดที่ 2 ให้เรามาตรงนี้
Yes, this should do.
ส่วน smoke ของ Cypher ผมแนะนำให้เราวางตรงนี้
This goes here.
กับตรงนี้
Oh, this is a nice spot.
เพราะเวลาเราเปิด smoke เนี่ย มันจะปิดเกือบทั้งทางเลยนะครับ แล้วให้เรามาตรงนี้ เล็งกล้องมาตรงนี้ กระโดดระวางกล้อง เวลากล้องส่องมาเนี่ยศัตรูจะไม่ค่อยสังเกตกันนะครับ เขาจะพยายามวิ่งเข้ามาเพื่อวางระเบิดก่อน แล้วก็เปิด smoke
Cage triggered.
ปิดไป มันจะปิดทั่วแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลย เกือบทั่วนะฮะ แล้วจุดที่ให้แนะนำดักรอศัตรูก็คือตรงนี้นะครับ เวลาศัตรูมาโดนเนี่ย สมมติโดน trap ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ peek ออกมายิง หรือถ้าศัตรูมาโดน trap ตรงเนี้ย ให้เราวิ่งออกมา แล้วเราก็ ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากกัน mid ก็ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ กันปกติเลยแบบนี้ เพราะว่ามันวางแบบอื่นไม่ได้นะ โอเค งั้นเราไปดูต่อที่ site B กันเลยนะครับ ซึ่ง site B เนี่ยเป็น site ที่ผมไปกันบ่อยสุดละสำหรับ Cypher site A ผมไม่ค่อยมากันเท่าไหร่ ให้เพื่อนกันแทน
30 seconds left.
ไปดูกันเลย โอเค แล้วเรามาที่ site B นะครับ จุดแรกให้เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ มุมนี้
Here. Yes, this should do.
ให้เราวางไป smoke ผมแนะนำให้วางไว้ตรงนี้นะ
This goes here.
แล้วต่อมาให้เป็นตรงนี้ ประมาณนี้
That goes there.
เวลาแล้วกล้องผมแนะนำให้เซตแถวนี้ เพราะว่าต่อให้กล้องเซตตรงนี้หรือตรงนี้ยังไงศัตรูเห็นกล้องเขาก็จะยิงก่อนนะ
Here.
ผมเลยแนะนำให้เซตตรงนี้ดีกว่า แล้วพอศัตรูมาเนี่ย เราจะเห็นจำนวนศัตรูว่ามาทางนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเซตกล้องตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย
Here.
เราจะเห็นแค่ตรง
Here.
นี้นะ ตรง window ตรงนี้เลย แล้วเวลาศัตรูเข้า site มา
Cage triggered.
ให้เรากด smoke แล้วพอศัตรูมาโดนเขาก็ยิง จุดที่ดักก็แนะนำให้เป็นตรงนี้เหมือนเดิมนะ
Here.
แล้วก็พอศัตรูโดนก็ peek ออกมายิง ถ้าศัตรูจะเข้ามาทางเนี้ย
Here.
เขาก็จะโดนเส้นเชือกตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วเรามาดู setup ต่อมานะ setup ต่อมาก็ให้เรามาตรงนี้ ให้วางตรงนี้นะ
Here.
แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงนี้ ศัตรูก็จะมาวางระเบิดได้ลำบากหน่อยนะ
30 seconds left.
smoke ก็วางตรงนี้ ส่วนกล้องก็วางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
Here.
ส่วนอันนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันไม่คุ้มยังไง ก็คือเราจะเห็นศัตรูแค่ตรงเนี้ย
Here.
เราจะไม่เห็นจุดที่ศัตรูมาตรงนี้นะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ สำหรับการวางกล้องตรง
10 seconds left.
ก็เวลาศัตรูมาให้เราดักที่เดิมเลย ตรงนี้หรือเราอาจจะดักตรงนี้ก็ได้นะ
Here. Here.
แต่ว่าตรงนี้เสี่ยงกว่า ตรงนี้มันหนีได้ไง พอศัตรูมาก็ เปิด smoke ยิง
Cage trigger.
ประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วต่อมาก็ เป็น setup ที่ค่อนข้างแปลกนิดนึง ก็คือ วางแบบนี้ แต่แบบนี้หวังผลค่อนข้างยากนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้ แล้วก็อาจจะเป็น ไม่ใช่ มุมไหนนะ แล้วก็ให้เรามา ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ก็คือ ถ้าศัตรูมาเนี่ย ถ้าศัตรูไม่มาทางเนี้ย แล้ววิ่งมาจะโดนตรงนี้จุดแรกก่อน
Here.
แล้วเขาถ้าเขายังดึงดันวิ่งมาเขาก็จะโดนตรงนี้ต่อนะ
Here.
โอเค เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเกิด มีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อที่จะให้เราได้ปรับแก้ตัวนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ